สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daisy Witchy นะคะ วันนี้นะคะ Daisy กลับมาในหัวข้อใครกันนะที่กำลังเสน่หาเราอยู่นะคะ ก็คือใครกำลังชอบเราอยู่นั่นแหละนะคะ ก็จะมีไพ่มาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 3 กองนะคะ 1 2 3 นะคะ ให้เพื่อนๆเลือกจากหน้าไพ่กันได้เลยค่ะ โอเค เลิกกันได้แล้วเนาะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่1นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าใครที่กำลังเสน่หาเพื่อนๆอยู่นะคะ ใครคะ ใครที่กำลัง <coughs> เสน่หาเพื่อนๆของเราอยู่ อ้าว The Emperor นะคะ <coughs> คนคนนี้นะคะเป็นชาวราศีเมษได้นะคะ เป็นชาวต่างชาติได้ แล้วก็เป็นคนที่อายุเยอะกว่าเพื่อนๆมากๆอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นข้าราชการระดับสูงก็ได้เนาะ <coughs> Hierophant นะคะ กลับหัว 1ไม้เท้า น่ากลัวมาก <coughs> 7เหรียญนะคะ <coughs> เขาเป็นใคร Queen of Swords นะคะ Page of Cups 5เหรียญหัวกลับนะคะ แล้วก็5ไม้5ถ้วยหัวกลับ ขอดู Hierophant หน่อยค่ะ The High Priestess นะคะ แต่คนคนนี้นะคะ อ่ะ ขอชัดๆเลยพี่ไพ่เขามีครอบครัวหรือยังคะ10ไม้เท้านะคะ เด็กดาบ The Magician โอเคนะคะสำหรับคนคนนี้ เขาเป็นคนที่ว่า ค่อนข้างที่จะใช้อารมณ์แบบเขาเรียกว่าไงอะอารมณ์เหมือนความรักแบบหนุ่มสาวนะคะ เข้าหาคุณ เป็นการเข้าหาคุณที่ว่าไม่ได้ตัดเตรียมแผนไม่ได้วางแผนอะไรเอาไว้ก่อนเลยนะคะ คนที่รู้สึกเสน่หากับคุณเนี่ยเดซี่มองว่าเขาอาจจะ ขอดู Queen of Swords หน่อยค่ะ สี่ถ้วยนะคะ เป็นคนที่คุณไม่ชอบอะค่ะ เป็นคนที่ว่า เขาพยายามที่จะเข้าหาคุณ แต่ว่าคุณน่ะดูไม่ชอบเขานะคะ คุณอยากตัดเขาออกจากชีวิตนะคะ เหมือนเขาพยายามที่จะเข้าหาเข้าหาเข้าหานะคะ โดยที่ไม่ได้มีการเตรียมแผน ไม่ได้มีการแบบว่าตัดเตรียมแผนการอะไรเอาไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยพยายามที่จะยื่นความรักให้คุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่ว่าเดซี่มันมีความรู้สึกเหมือนว่าเขาอาจจะเพิ่งเลิกกับครอบครัวนะคะ หรือยังไม่มีครอบครัวก็ได้นะคะ เป็นสอง choice นี้เนาะ แต่คือคุณดูไม่ชอบเขานะคะ คุณดูจะไม่เอา <coughs> ซึ่งคนคนนี้นะคะ เขาเนี่ยเข้าหาคุณนะคะ ด้วยความแบบเหมือนพุ่งเข้ามาอย่างแรงเลยนะคะ มี passion ในตัวคุณสูงมาก แต่คุณน่ะ มันไม่อยากได้เขานะคะ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเนาะ แต่การตามตื้อของเขานะคะ จะเป็นการตามตื้อที่ว่าก็ไว้เชิงนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็น The Emperor เนาะเขาก็จะแบบ ไม่ได้มาตื้อแต่จะใช้สมองนะคะ จะแบบจะใช้หัวคิดแทนอะไรแบบนี้นะคะ เขาจะไม่ได้เข้ามาตามตื้อแบบว่าตื้อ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 คุณอะไรแบบนี้แต่ว่าจะเข้ามาในรูปแบบของแบบเอางานมาอ้างบ้างนะคะมาคุยกับคุณ ถ้าคุณแบบขายของเขาก็จะแบบมาซื้อของคุณอะไรแบบนี้นะคะ เขาอยากเริ่มต้นนะคะ อยากที่จะแบบเหมือนถ้าก่อนหน้านี้นะคะ ที่เดซี่บอกว่าเขาน่าจะเพิ่งเลิกกับครอบครัวของเขามา หรือว่าตัดขาดหรือหย่าร้างอะไรแบบนี้นะคะ เขาอาจจะอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาผิดหวังในความรักมา เขาอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วทำไมเขาถึงเข้าหาคุณล่ะคะทำไมคนคนนี้ถึงอยากเข้าหา <coughs> เอ้ยทำไมเขาถึงเสน่หาคนกองนี้คะทำไมคะทำไมเขาถึงเสน่หาคนกองหนึ่งคะเจ็ดไม้เท้านะคะ Judgment แล้วก็ King of Cups นะคะ The Moon เขารู้สึกว่าคุณนะคะ มันให้อารมณ์ของคนที่ว่าคุณจะไม่เรียกร้องนะคะ คุณจะไม่เรียกร้องอะไรมากมาย เพราะว่า The Moon ขึ้นมากับ The High Priest The High Priestess นะคะ เขาจะเป็นคนที่ว่ายอมอยู่ในเงามืดนะคะ The Moon ก็คือเหมือนเงามืดเหมือนกันนะคะ เขาคิดว่าคุณเนี่ยจะยอมอยู่ในเงามืดของเขานะคะ คุณดูเป็นคนหัวอ่อนในสายตาเขา เขาถึงได้รู้สึกแบบ เขารู้สึกรักใคร่นะคะ รู้สึกเอ็นดูคุณ แต่มันไม่ใช่อารมณ์รักแบบว่า มันไม่ใช่อารมณ์รักจริงๆอะค่ะ มันเป็น passion มันเป็นความหลงไหล มันเป็นความต้องการมากกว่านะคะ คนที่กำลังเสน่หาคุณเขาคิดว่าคุณหัวอ่อน คุณแบบ แต่คือเขายังไม่รู้ไงเขายังไม่รู้นะคะ ว่าจริง ๆ แล้วคุณเนี่ย เจ้าแม่ตัวจริงเลยนะคะ Queen of Swords <coughs> เขายังไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วคุณเนี่ย โห ร้ายอะบอกเลยว่าคุณไม่ยอมนะคะ คุณจะไม่ยอมเป็นผู้หญิงที่อยู่ในเงามืดเด็ดขาด เพราะว่าจริง ๆ แล้วคุณร้ายมาก แล้วคุณก็รู้คุณค่าในตัวของตัวเองดีนะคะ ตอนนี้คุณ happy กับชีวิตมากเลยอะคุณก็ไม่รู้จะต้องเอาเขามาทำไมนะคะ เป็นคนที่คุณไม่ชอบอะค่ะ เป็นคนที่คุณไม่อยากได้นะคะ อาจจะเพิ่งจบกับครอบครัวของเขามาด้วยนะคะคนคนนี้แหละ เดซี่ขอดู Romance Angel 3ใบนะคะ เป็นการ confirm อุ้ย <coughs> เป็นการ confirm นะคะ พวกคุณว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะจ๊ะ Heart to heart conversation นะคะ <coughs> การสื่อสารกันทางจิตใจนะคะ สื่อสารด้วยจิตใจโอ้ฮันนีมูนนะคะ โอเคนะคะ ฮันนีมูนนะคะเขาจะเข้ามาจีบคุณแบบหวานๆเลย แล้วก็ healing family issue นะคะ การแก้ปัญหาในครอบครัวนะจ๊ะ คุณอาจจะต้องเข้าไป ถ้าคุณยอมเข้าไปจริงๆ คุณอาจจะต้องไปแบบ support ทางด้านอารมณ์เขานะคะ ทำให้เขารู้สึกมีความสุขอะไรแบบนี้นะคะทำให้เขารู้สึกดีขึ้น ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ถ้าคุณยอมเข้าไปเนาะ แต่เดซี่คิดว่าคุณไม่ยอมนะ <laughs> โอเค ไพ่ zodiac หน่อยค่ะ ลัคนาราศีนะคะดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณไม่ก็เขานะคะ เลโอนะคะ ราศีสิงห์ Taurus นะคะ ราศีพฤษภ วีนัสนะคะ วีนัสนะคะพฤษภตุลก็คือสิงห์พฤษภตุลนะคะบ๊ายบายชาวกองหนึ่งชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้เดซี่ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย นี่ค่ะชาวกองสองนะคะทำไมชอบลืมวันนี้ตื่นเช้า ชาวกองสองเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าใครที่กำลังเสน่หาคุณอยู่นะคะ วันนี้เดซี่จะเปิดไพ่ทาโร่ก่อนเลยนะคะ ถ้าดูแล้วอยากให้ทำหัวข้ออะไรก็สามารถ request มาได้เลยนะคะเดซี่ลองอ่านคอมเมนต์อยู่นะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ลองคอมเมนต์ดูนะคะ ถ้าตรงก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้เนาะ โอเค ใครคะใครที่กำลังเสน่หาเพื่อนๆชาวกองสองอยู่นะคะ Ace of Wands นะคะ หนึ่งไม้เท้าเป็นคนธาตุไฟได้เนาะ เป็นคนที่มี passion กับเพื่อนๆมากเลยนะคะ เก้าไม้เท้าอันน่าสนใจน่าสนใจ Justice นะคะเป็นคนราศีตุลได้นะคะเป็นคนที่มีความยุติธรรมแล้วก็ สองไม้เท้านะคะเป็นชาวต่างชาติเป็นคนไกลนะคะเป็นคนที่แบบอยู่ไกลๆต่างถิ่นต่างแดนนะคะคุยกันผ่านโซเชียลมีเดียได้นะคะ <coughs> แปดไม้เท้า ตอนนี้นะคะคนคนนี้กับคุณเนี่ยที่มีความเสน่หาต่อกันนะคะเขาเห็นว่าคุณเนี่ยสดใสนะคะเป็นเหมือนพระอาทิตย์ของเขาเลยนะคะสดใสเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเด็กๆก็ได้นะสดใสเหมือนเด็กๆอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ เขาเป็นใครคะเป็นหนึ่งถ้วยนะคะ ขอดูหนึ่งถ้วยหน่อยจ้ะ เป็นคนที่คุณรออยู่ก็ได้นะคะเป็นคนที่คุณรอคอยอยู่นะคะเป็นคนธาตุดินธาตุไฟ ธาตุอะไรอีกล่ะ นะคะ ธาตุน้ำก็ได้นะจ๊ะเป็นคนที่ว่าตอนนี้คุณรอเขาอยู่อะค่ะอาจจะรอเพื่อที่จะมาได้พบกันหรือว่ารอการติดต่อที่มันชะงักไปเพราะว่าอาจจะติดโควิดหรือว่าติดอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่คนคนนี้นะคะเขาเนี่ยมี passion กับคุณสูงมากๆเลยนะคะสูงมากจริงๆคือชอบมากนะคะแล้วก็ขอดูเก้าไม้เท้าหน่อยค่ะทำไมคะทำไมหัวกลับ Knight of Swords นะคะแล้วก็ Two of Pentacles เก้าถ้วยนะคะ ในคนนี้นะคะเป็นคนที่ว่า คุณกับเขาเนี่ยในความสัมพันธ์นี้นะคะต้องการความยุติธรรมนะคะ เป็นคนที่เขานะคะอาจจะเคยคิดที่ว่าจะไม่เอาคุณเอาไว้ในชีวิตอะไรแบบนี้นะคะจะแบบ ยังไงดีล่ะ เหมือนเขาคิดว่าความรู้สึกที่ว่าเขาได้รับจากคุณมันยังไม่เพียงพอนะคะแล้วมันก็ทำให้เกิดปัญหาแล้วทีเนี้ยคุณก็อาจจะทะเลาะกันนะคะมีบาดแผลมีแบบอยู่ดีๆเขาอาจจะหายไปให้คุณเจ็บช้ำอะไรแบบนี้นะคะเป็นคนที่ว่าคุณกับเขาต้องการความยุติธรรมแล้วก็รอคอยนะคะที่จะได้พบกันแต่ว่าตอนนี้ยังนะคะต้องรอไปก่อนเขาอาจจะยังไม่ทักมาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่คือคุณเนี่ยเป็นแบบเป็นพระอาทิตย์เป็นอะไรที่เขาแบบ ต้องการนะคะ Ace of Cups นะคะ Reverse อันนี้น่าจะมี story นะคะ คือเหมือนคุณยังรอเขาอยู่นะ แล้วเขาเองก็เริ่มนะคะที่จะอยากเข้าหาคุณแล้วนะคะ คนคนนี้คุณน่าจะรู้แหละว่าเป็นใครเนาะ เป็นคนไกลอะค่ะ เป็นคนที่ติดต่อกันทางออนไลน์เป็นส่วนมากนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้เจอหน้ากันอะไรแบบนี้นะคะ แล้วทำไมก็ถึงเสน่หาคุณล่ะจ๊ะ The Moon นะคะ คุณดูเป็นความจริงอะค่ะ คุณดูเป็นความจริงที่จับต้องได้นะคะ คุณไม่เพ้อฝันแล้วก็คือไม่ได้แบบว่ามีความพาวมีอีโก้สูงอะไรมากมายนะคะ คือคุณเป็นคนเฮฮาสนุกสนานนะคะ เขาชอบที่คุณแบบสนุกสดใสร่าเริงนะคะQueen of Cups ขอขยายหน่อยค่ะ Page of Cups คุณเป็นคนที่ว่าดูแล้วแบบไม่ได้เจ้ากี้เจ้าการนะคะ ไม่ได้แบบ ชอบบังคับชอบขู่เข็นอะไรแบบนี้นะคะ คือคุณดูเป็นคนน่ารักในสายตาเขานั่นเอง แต่อาจจะมีบางครั้งบ้างนะคะ ที่ว่าคุณแบบเกิดเผลอเหวี่ยงขึ้นมาอะไรแบบนี้เขาก็รู้ได้นะคะว่า นิสัยคุณเป็นแบบนั้นอะไรแบบนี้นะจ๊ะ มา Romance Angel 3ใบค่ะ พี่นางฟ้าอยากบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้คะ Romance Angel พี่นางฟ้าขอ1ใบจ้ะ Separation นะคะ การแยกจากนะคะ อาจจะอยู่คนละประเทศ คนละภูมิภาค คนละแบบ คนละจังหวัด คนละอำเภอนะคะ ที่จะต้องรอคอยมาคุยกัน โอเคนะคะ Flirt นะคะ ก็คือการแบบจีบกันอะไรแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ใบเดิม Healing Family Issue นะคะ การแก้ปัญหาภายในครอบครัวเดซี่ให้อีกใบหนึ่งเนาะ Passion นะคะ คุณและเขามี passion ต่อกันนะคะ มาค่ะ ลัคนาราศีนะคะ ดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณไม่ก็เขานะจ๊ะ วีนัสนะคะพฤษภตุล Fire ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู Scorpio ราศีพิจิกนะคะ บ๊ายบาย ชาวกองสองนะคะ ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ subscribe เป็นค่าครูให้เดซี่ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ชาวกองสามนะคะ คนที่เลือกไพ่ใบนี้เลยนะคะ Royal Heart นะคะ สวยจัง ไพ่ใบนี้สวยจังเป็นนกฮูกนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าใครที่กำลังเสน่หาเพื่อนๆอยู่นะคะ ใครที่เขากำลังรู้สึกเสน่หาเพื่อนๆอยู่เลยนะคะKing of Swords นะคะ เป็นคนที่ มีตรรกะนะคะ มีเหตุผล แล้วก็เป็นคนที่ใช้ความคิดส่วนมากเลยนะคะ ความรู้สึกความสัมพันธ์หรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนมากเขาจะใช้ สมองนะคะนำหัวใจนะคะThree of Swords นะคะ เป็นคนที่อ๋อ เพิ่งอกหักมานะคะเพิ่งอกหักจากความรักมา อกหักจากผิดหวังนะคะเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะจากใครสักคนหนึ่งมานะจ๊ะ Two of Cups เป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ <laughs> ที่กำลังเสน่หาคุณอยู่อะค่ะ Wheel of Fortune นะคะแต่ว่าโชคชะตาก็เหมือนพัดพาเขานะคะให้แยกออกจากคุณไปช่วงหนึ่งก่อนนะคะ เป็นคนที่ว่าตอนนี้เขาไม่ขยับตัวทำอะไรเลยอะค่ะเขาอยู่นิ่งๆนะคะมี energy ธาตุน้ำธาตุลมนะคะแล้วก็ธาตุไฟ นะคะ ธาตุดินด้วยก็ได้นะคะเป็นคนที่ว่าตอนนี้ยังไม่ทำอะไรนะคะดูตันๆดูเบื่อๆนะคะคนที่กำลังเสน่หาคุณอยู่เนี่ยเป็นไปได้นะคะว่าเป็นคนเก่าของคุณที่แบบเหมือนผิดหวังจากกันไปนะคะแล้วก็แบบเนี่ย โชคชะตามันก็เหวี่ยงเธอออกไปอะไรแบบนี้นะคะเป็นคนที่ว่าเป็น Two of Cups อะค่ะคุณมีแฟนไหมคะถ้าคุณมีแฟนก็คือแฟนคุณนะคะ <coughs> เป็นคนที่ว่าเขา ขอดู Two of Cups หน่อยสิ Nine of Cups เจ็ดดาบ Death เป็นคนที่คุณจบไปนะคะเป็นคนที่คุณจบความรักไปหรือว่าเขาเพิ่งจบกับใครไปนะคะจบด้วยที่ว่าเขาเนี่ยมีความรักนะเขามีให้คนคนนี้ถึง9ถ้วยนะคะแต่ว่าเขาเนี่ยเลือกที่จะหลบซ่อนนะคะไม่แสดงออกมาซึ่งมันทำให้มันต้องจบไปนะคะถ้าคุณเคยจบกับใครมาก็นั่นแหละค่ะถ้าสถานการณ์ตามนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะแล้วทำไมเขาถึงเสน่หาคุณล่ะคะเพราะว่าคุณฮอตใช่ไหมคะ นะคะคุณได้ Queen of Wands นะคะเป็นคนที่ว่า ฮอตนะคะแล้วก็มีไฟนะคะมีไฟลุกโชนดูเซ็กซี่ในสายตาเขานะคะ ทำไมคะ The Chariot นะคะเพราะว่า เดี๋ยวซี่ค่อยทีเดียวเนาะ คือตีกันแล้วมันถูกใจหรือว่ายังไงคะมันดูฮอตหรือยังไงคะ เหมือนทะเลาะกันนะคะแล้วทีเนี้ยเขาก็รู้สึกได้ว่าคุณน่ะ ก็ไม่ยอมฉันก็จะไม่ยอมไปต่อกับคุณหรือว่าถ้าคุณไม่ได้ทะเลาะกับเขานะคุณไม่ได้เป็นคนที่ว่าเหมือนทำให้เขารู้สึกผิดหวังอะนะคะเขาก็รู้สึกได้เลยว่าคุณเป็นคนที่ว่าไม่ยอมศิโรราบกับเขาอะค่ะเขาแบบยื่นความรักให้มาคุณก็ ปลาตัวใหญ่แค่ไหนอะถ้าปลาตัวใหญ่ก็รับอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> คือแบบ เหมือนคุณไม่อยากรับความรักจากเขาอะค่ะแล้วก็ได้มีการทะเลาะกันนะคะมีการทะเลาะกันแล้วก็ตัดจบหันหลังเดินจากกันไปนะคะ โอเคนะคะถามว่าทำไมเขาถึงรักคุณใช่ไหมทำไมเขาถึงเสน่หาคุณนะคะ เขาเสน่หาคุณเพราะคุณเป็นคนดื้อคุณเป็นคนไม่ยอมนะคะคุณดูจะไม่เอาเขาแล้วอะไรแบบนี้เขาถึงได้รู้สึกเสน่หาคุณ เป็นอะไรอะเป็นมาโซคิสหรอหรือว่าอะไรเป็นมาโซ มันเรียกว่าอะไรอะที่มันตรงข้ามกับซาดิสอะค่ะ <laughs> เออคือชอบความแบบชอบความเจ็บปวด ชอบความรุนแรงเหรอจ๊ะพี่ นะคะ คนคนนี้แหละที่เสน่หาคุณอยู่นะคะ เป็นคนที่คุณกับเขาน่าจะเคยทะเลาะตัดจบกันไปนะเดซี่มองว่าเคสเนี้ยเป็นของคนเก่านะคะ ขอดู Romance Angel 3ใบหน่อยสิคะ Romance Angel 3โอ้โหกระเด็นกันใหญ่นะคะ Romance Angel 3ใบหน่อยจ้ะ3ใบค่ะ Attraction นะคะ มีแรงดึงดูดนะจ๊ะ มี การดึงดูดกัน Let your friends help you นะคะ ให้เพื่อนๆช่วยนะคะ นี่ไง นี่ไง มันมาแล้วนะคะ reconciliation นะคะ การกลับมาของคนรักเก่านะคะ เป็นเคสของคนรักเก่า คนที่เขากำลังรู้สึกเสน่หาคุณมากๆอยู่ในตอนนี้ค่ะ คือมันไม่ใช่เสน่หาธรรมดานะ มันโคตรรักเลยอะเพราะมันเป็น Two of Cups นะคะ เขาเป็นคนเก่าของคุณที่เพิ่งจบกันไป นั่นเองนะคะ อ่ะ มาสิ แหม พวกคนคิดเก่ง ขอดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์หน่อยจ้า พวกคนคิดเก่ง ทำเก่ง เป็นไง Scorpio นะคะราศีพิจิกค่ะ Aquarius นะคะ ราศีกุม Mars นะคะ ราศีเมษ พิจิก กุม เมษนะคะอาเดซี่แถมอีกใบหนึ่งนะคะ Earth นะคะธาตุดินพฤษภกันย์มังกร โอเค เฮ้ย กองนี้ดูดีนะคะ กองนี้ดูดี จบแล้วนะคะ ชาวกอง3ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ สนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ description box เลยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย <laughs> กองนี้มา win นะเนี่ย ทำไมรู้สึก win พอได้ Two of Cup เนี่ยกองนี้ได้ Two of Cup นะคะ เดซี่ก็เลยให้กองนี้ win ไปเลยจ้า บ๊ายบายค่ะทุกคน อยากได้หัวข้อไหนคอมเมนต์มาได้นะคะ เดซี่รออ่านคอมเมนต์อยู่นะ บ๊ายบาย